สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ทำพาเบาได้คือเก่าครับคลิปนี้ พาพี่น้องครับมาเบิ่งบรรยากาศ รถแห่เฮาครับมื้อนี้รถแห่เฮา สิไปเล่นอยู่บ้านโนนดูครับตำบลศรีสุขอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาครับ เวลากะ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับจนถึง ยาวไปพุ่นละสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงไปพุ่นละครับ ไป ใส่งานพี่น้องครับมา เบิ่งบรรยากาศก่อนออกงานครับย้ำเช้าครับจันหน่อย เรามาทำ ทำความสะอาดรถไปละ มาใส่อีกนี่ฉี่นกนะ ฉี่นกไหมแล้วนะ มันเห็ดหางอยู่ใส่หน่อยไอ้นกนะ เห็นไหม ฉี่ใส่เลย ล่างเราเมื่อเช้าเนี่ยจานหน่อยอะ มันฉี่เช็ดหางอยู่ใส่นกนะ ฮะ หน้ากระจกแด นี่ครับ ฉี่นกเต็มเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวต้องไปขัดสีไหม มีน้ำยาขัดสีอยู่ครับ ถือฉี่นกแล้วนะ ถือฉี่นกเบิด เอา ทำความสะอาดรถครับ ก่อนออกการออกงาน เตรียมจริงเตรียมของเทสระบบ ก่อนออกงานครับอันใดขาดอันใดเลีย เอาเก็บขึ้นเดี๋ยวทำทีมงานกำลังมา อีกเบื้องน้ำเบื้องท่านะครับอ้าว มาพอขายออกด้วยนะ อาจารย์น้อยเราขึ้นไป ยิงน็อตหลังคาครับ มีซิลิโคนยาบ่ได้หน่อย ซิลิโคนในบ้านผมมีอยู่เด้อ ยาอยู่บ่ ฮะ มันรู้ ธรรมดาจากการใส่งาน น้ำมันพร้อมครับเครื่องปั่นพร้อม ติดไว้กันไว้ก่อน เตรียมการเตรียมงานครับพี่น้องออกไป พาทีมงานพาลูกหลาน น้องน้องน้องสุขุสุขคน เนาะเป็นลิ้นละล้วละมือนะ ไปเปิดม่านทำการแสดง นะครับ ให้พี่น้อง ตำบลศรีสุขครับบ้านโนนดู ตำบลศรีสุขอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมา นะครับ ทางบนทางเทิงมุ่นกะ เบิ่งเคลียร์ทำความสะอาดเรียบร้อยอาจารย์หน่อยเรียบร้อยแล้วล่ะ ยังจะถ่าน้องนุ่ง ลูกหลานทีมงานทุกคน นะครับที่มา ไปเพชรสั่งความมวลความซื่นเศร้านี่ก็เตรียมอาหารไว้ถ่าพวกนี้นะ เตรียมอาหารไว้ถ่าทีมงาน ทอดหมูทอด หมูยอ ไปรอทีมงานนั่นแหละ ที่ได้เอา ไปกินไปอยากน้ำกัน กองทัพเดินด้วยท้องครับ กองทัพเดินด้วยท้องนะครับ ขับเคลื่อนสมองด้วยสติปัญญา เขาก็ ดูแลกันไปครับทีมงานทุกคนก็ซ้ำครอบครัวเขา นะครับ เพราะ ได้ ทำอาชีพร่วมกันครับ มาแล้วหนึ่งพระองค์ท่าน เปิดเพลงอมๆมา ไปเข้าไปในอีกเกม เข้าไปอีกเข้าไปอีก มาแล้วหนึ่งหนึ่งคัน รถทีมงานเนี่ยบอต่ำก็สามที่คัน <laughs> เทเลเทีย อันนี้คือผลผลิตจาก รถแห่ซะส่วนใหญ่ครับเนี่ย ผลผลิตจากรถแห่ส่วนใหญ่ เดี๋ยว เอาไป จำหน่ายเป็นจำนวนเงินเดี๋ยวเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกว่า มันได้จากบาท สะสมของสะสม อันใดเยอะ บอกว่าใส่กางเกงกลัววะ ครับผม ใส่กางเกงขาดผู้สาวว่ามาก ท่านหอบอ่ะท่านหอบอ่ะ มือคีย์บอร์ดท่านหอบครับ ถูกินข้าวแล้วเตี่ย เอายังน้ำเขียวๆนะคือว่าผู้กินแล้ว เสียบติดอีก ยาเสพติดยาเสพยาเสพติดฮะ ยาเสพติด <laughs> เสียงไปอีก
อย่าให้โลกโซเชียลได้เห็น
มันเป็นหอบย้อนนี่แหละเสาหนึ่งไปกินอันนึงก็ต่ำอันนึงเนาะ ว่าตายย้อนยาเสพติดแล้วหมอเนี่ย มันน่าสงสารมากเลยมือคีย์บอร์ดวงแหกหมานะเพราะมันผอม ระวังสิ แต่ว่า แฝงไปด้วยความผอมเนี่ยจักมันกินอย่างเนี้ยยัดยังไงเนี่ย บ่ต้องบอกหลายพี่น้องยัด
กินแล้วก็ขี้ออกครับ
โมเมนต์แล้วมันเข้าโรงพยาบาลที่กินแล้ว
แล้วเมื่อนั้นผมก็ได้กินข้าวกินข้าวยากใช่ไหม
เออ
น้ำก็กินบ่ได้
ทีมงานนั่นบ่ไปวะมื้อไหนวะทีมงานถือกล้องบ่ไปวะ ถือเองได้บ่ฮึ พากันถือเองได้บ่ แม่นบ่ล่ะ ที่บ่เคิกปั่นหรือมื้อเนี่ย ฮะ นี่บ่ มันที่บ่เคิกปั่นกับเคิกหลับเลย เคิกปั่นกับเคิกหลับ
อันผู้นึงก็ฟันผู้นึงก็หลับ
เออ <laughs> รถคือตาบอด ตามมา จุ่มน้ำ
เพราะมันน้ำท่วมแล้วมันพัด อันอันเนี้ยครับ บางคูนเตะทอดไฟ
โอ้ พังเบิด รถอีขาวหน่อยค่อยเฟ้นนะ
ไม่ได้ไม่กีตาร์ไปคนนะครับ
มีตาไปหาคนหมดแล้วมันนะ ทีมงานใหญ่เนาะ
ออดิชั่นเนี่ยวงดัง
จ้างไปเบิด แหกมันยังก็ แหกมันสาวอ่ะ ฮะ
ไอ้หวานสาวเดี๋ยว
สาวท่านว่าสาวดินสาวหญ้า มาเลยอีกจากพนักงานเนี่ย หลีกหลายพนักงานบ่ หลีกหลายคนยนบ่
มีพนักงานไปเองบ่พนักงาน
พนักงาน โอ้มาน้ำจานแซกจ้ะ จานมิ้นนั่นดังอัดอะจ้ะ
จานมิ้นมามา
จานมิ้นเป็นโควิดเนาะ โควิดดังอัด
ก็ไปได้สายยาว
ดังอัดดังอัดแล้วผู้หนึง โทรทำไอ้เอ็มอยู่บ่เห็นรับสายอยู่นะว่าที่ให้เขามาเฮ็ด ไล่สดไปยังไงนะ
สวัสดีครับ
ทอดปลาลูกไปกินข้าวไม้สิ
ทอดหมูนะ
ท่านได้กินครับ
เดี๋ยวไม่ให้วางของกินสูบยา
กินข้าวเลย
กินไก่อยู่นี่แล้วครับ
บ่ไปทำทอดหมูอยู่
ลูกเฒ่าแก่เขาต้องซื้อด้วย ลูกเฒ่าแก่เขาต้องซื้อคันบ่ซื้อกินบ่แซ่บพวกมันขาคอจอรอจอรออยู่
ลาบทอดปลาทอดหมูทำทอดหมูในถุงนะ ทอดปลานะ
หากินหากิน
หากินเลยเอาของเอากันนะ
กำลัง ว่าพวกคือเหรอครับ
อันใด นอรสอยังวะ
แต่ตัวย่อย
เอานั่นออกข้าวนั่นน่ะ
ทำไมที่
เอา
โอน
เอาเข้ามาเปิดกินเลย
นอรสอนเป็นไง
ทำไมที่ที่ที่พ่ออยากได้นะครับ
โจรกรรมอะไรเดียว
ว้ายเมื่อคืนเหรอครับสดสดร้อนร้อน
เป็นยังเขาน้ำฮีเฉียวอ่ะ
น้ำน้ำมาช่วงนะครับ
เดี๋ยว
ครับปากกาไว้นะ ใส่ได้เรื่องก่อนนะเลย
ที่พัดลมที่พัดลม
เกือบพ่อไม่ใส่พวกนี้เนาะ ไม่แป้นโอเคเลยเนาะ
เอา เตรียมการก่อนถ่ายทีมงาน หาน้ำสู้ก่อนกินก่อนพี่น้องก่อนออกการออกงาน มาเราสองเอ็น เหลืออีกหลายเอ็นอยู่เขาจะมา เราไทยบรรยากาศไปบ้านการบ้านงานให้เบิ่งครับ ว่า
ฟองออกแล้วกินแล้ว
มื้อนี้ ทางนี้วิบากแท้แน่นอนละมื้อนี้ ทางมาราธอนแน่นอน บ่ดูว่าเพิ่นเฮ็ดทางไหมหรือยังแต่ถ้าบ่ทันเฮ็ดทางไงเนี่ยลาดยางเบิดตลอดมื้อนี้ ลูกหลังลาดยางคอนกรีตไปเอา คลิปนี้เอาบรรยากาศก่อนออกงานให้พี่น้องเบิ่งครับเช็ครถเช็คลา ก่อนออกการออกงานเตรียมทิ้งเตรียมของครับบัดนี้ตอนออกบ้านก็จะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอีกทีนึงครับพ่อใหญ่ธรรมพาเว้าได้คือเก่าพี่น้องสวัสดีครับ